ตายหนึ่ง อันนี้ตายค่ะ
ตายหนึ่ง ครับประกันไม่จ่ายตายหนึ่ง สรุปมือนี่เขา ตายหนึ่งนะครับ นี่ ขี่แตกเลย <laughs> ขี่แตกหนึ่งแต่ว่าบอกคนซะหลายครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ สายสายชิวมือนี่มา เอ่อหัดรถอีกแล้ว มือที่สองมือที่สามครับผม
สาม
มือนี้มีอุปกรณ์พร้อมครับ อ่า มีอุปกรณ์พร้อม นี่
ไว้ตรงนี้
อุปกรณ์ของเขาครับ มันคือ ถังน้ำมัน ขวดน้ำมันครับ ขวดน้ำมันเก่า นี่เอามาเป็นอุปกรณ์ กระป๋องกับแป้งน้ำมันกับ ไอ้ ซ่อนหอย นะครับผม นี่เลยนะครับ สถานที่เดิมครับ อ่างเก็บน้ำหนองค้อเดินดีครับคุณล่ะ คนขับบ่เป็นมาปล่อยลงนี่บ่เป็นอย่างเลย
ไก่ปะปะ
เดี๋ยววางเลยออกกันครับ วันนี้มีคอร์ดอย่างเนี้ย นี่
อ๋อสี่อันพอนะ
เอาช่วงรถ เดี๋ยวมือใหม่ครับ ช่วงรถมันก็สิประมาณสามเมตรกว่า เดี๋ยวนะครับ อันนี้กล้วยแรก หนึ่ง เอาให้กว้างๆเลย เจ็ด เอาครับประมาณสามเมตรกว่า โอ้ยไกลหลายเอามานี้
มีอันพอ
อุปกรณ์เขา นี่นี่ อันนี้เขาต้องขับ ซิกแซกครับ ห้ามเหยียบนะครับออกไปกว้างๆได้แต่ว่าต้องเข้าให้ได้ นะครับเอาไม่น้อย ลองมือครับมือนี้มือที่สาม ระยะนี่ประมาณโอ้เกือบสี่เมตร บรรยากาศ น้ำหมดแรงครับแต่ว่าแดดโอ้โห
แต่ลมดี
จะล้มเย็นดีครับ ช่วงนี้เขาประกาศนี่แล้วแหละแต่ว่า ทุ่มหนึ่งเข้าบ้าน อันนั้นบ่แม่นอาหารรถหรอกครับนั่นขี่เร็วปานนั้น อันนั้นมันเป็นเอ่อลานบินเก่าครับ คนก็สิมาแล่นน่ะออกกำลังกายน่ะ ตรงนี้เขาก็มาเล่น กีฬาทางอากาศเด้อ อ้าวเดี๋ยว อ่ะเริ่มเดี๋ยวเดี๋ยวครับ เขาซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้
มีโค้งไกลได้แม่นบ่
โค้งไกลได้แต่ว่าต้องให้เขาให้ได้ มันมันเข้าได้บ่มันแคบบ่บ่นี่ลองเบิ่งก่อน
แคบหมดเลยนี่
ฮะ
แคบ
แคบอยู่บ่
ก็ติดโค้งไปนี่ก็สิหมุน
เดี๋ยวนะมันบ่แคบหรอก รถ ลงช่วงล้อ โอ้เยอะแยะ มานี่ครับ รถอยู่นี่เขาก็จะมานี่ ออกมาหนึ่งตามมาเลย นี่ครับแล้วก็โอ้อ้อมไปไกลเราเข้ามาข้างเขา นี่ครับมาแล้ว ห้ามเหยียบนะ อ่า เดี๋ยวเห็นบ่น่ะ ถอย มันเข้า มาเลย เออ เห็นบ่นั่น อ่ะแล้วหักเลย <laughs> เขาได้ มันหัก ก็ไม้เฉียดเฉียดก็หักเขานี่ไง ที่กว้างมันจะหักได้จี
ใช่
มันจ้าดอก อย่าเอาไหมเดี๋ยวที่สาธิตถอย ถอยไปอีก เดี๋ยวผมที่ล้อมมึงก่อนครับว่ามันนี่แคบหรือกว้างปานใด เออพอพอพอ อุปกรณ์เขาเพียบครับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมีสถานีต่อไปต้องใส่หลายอัน เดี๋ยวผมที่ลองเทสกัน เอาถือ เดี๋ยวที่ลองให้เบิ่ง
ไม่รู้แล้ว ต้องดูกล้อง ขนาดมืออาชีพยังต้องส่องอ่ะ
ใกล้พ้นครับ
<laughs> มันแคบเกิน เยียบ <laughs> เยียบ
เดี๋ยว
เอาอีก
ขยับอีก นะครับหูแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะขยับ ระยะ
เอาอันนี้ออกอันนึง ไปต่อข้างหน้า
อ่า ขยับมา อ๋อ เออ จะก้าวเหรอ ครับ มันแคบพ้นเมื่อกี้ อ่ะ โอเค
โอเค
เอาไหม นี่ครับ ประมาณนี้ ห่างๆครับ เบิ้งกระจกเด้อเบิ้งกระจก เนี่ยใกล้ๆ ไปแล้วครับ ไปแล้วไปไกลแท้ เอ้า เป็นยังอ่ะ เจ้าเป็นยังคือ ห้องเนาะบ่เนี่ย เยี่ยม โอ้ยูพี เวลาเลยมาก็เหลียวเบิ่งกระจกมันอยู่ประมาณไหนมันที่ได้กาเดือมันออกไปไกลมันเข้ายากตัว ออกไหม เขาใกล้ๆเบื้องล้อหลังอะเห็นบ่น่ะเวลามาน่ะนะ ล้อหลังมันเลยไปจังหัก เซ็นเตอร์มันลายมันเนี่ยลายกลวยนี่ แต่ล้อหลังมันเลยมาแล้วหักเลย เออ มันห่างไกลบ่ บ่แม่นเกียร์เฉียดได้เสาไฟฟ้ามันถือข้างรถเราเด้นั่น อ๋อ เก็บอุปกรณ์ มาเก็บอุปกรณ์ลงมาเก็บอุปกรณ์ เร็ว ตัด เอาเชือกฟางมาลงเก็บอุปกรณ์ ย่างตามรถเก็บอุปกรณ์ขึ้นรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เดี๋ยวสิสรุปตายจากศพ เก็บอุปกรณ์ครับ มันคืออุปกรณ์ ฝึกหัด กระโลง มักกะโลงมักกะโลง ก็ทำอะไร ก็ทำอะไร <laughs> อ่าอุปกรณ์เขาเอาไว้แต่ซ่อมไปต่อครับ
ตายหนึ่งศพ อันนี้ตายค่ะ
ตายหนึ่ง ครับประกันไม่จ่ายตายหนึ่ง สรุปมือนี่เขา ตายหนึ่งนะครับ นี่ ขี่แตกเลย <laughs> ขี่แตกหนึ่งแต่ว่าบักคนซะหลายครับ เวลาเลี้ยวนี่มันใกล้ มันก็จะไปขูดกระจก ขูดด้านข้างถ้ามันใกล้นะครับ อุปกรณ์ขึ้นรถ อุปกรณ์ขึ้นรถครับ ก่อน นี่แหละครับ ต้องไปหากลวยมันยากหรอก โอเคครับ สำหรับมื้อนี้ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับผม ฝึกต่อไป สู้ต่อไปทาเคชิคุณแล้ว วันนี้นะครับ กับบรรยากาศลากันไปด้วยบรรยากาศสวยๆยามแลงลมเย็นๆครับเนี่ย อืม วันนี้ขอลาไปก่อนครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับ รับชมรับฟัง อีสานสายชิวครับบ้าบ้าบองบอง บ๊ายบายครับผม